สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ มา Brief Lab นะครับ ก็ เป็น lab ที่หนึ่งนะครับ lab ที่หนึ่งของเราเนี่ย จะเป็นเรื่องของการทำการทดสอบหาค่าความถ่วงจำเพาะ การดูดซึมน้ำ และความชื้นผิวของมวลรวมนะครับ โดยครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอตัว AASHTO ที แปดสี่ หรือ เอ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งสองแปด เนี่ยมันจะรวม ระหว่างมวลรวมหยาบ ก็คือหินกับมวลรวมละเอียดก็คือทรายนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยอาจารย์อาจารย์จะสอน อการทดสอบ หาความถ่วงจำเพาะ ของทรายเป็นหลักนะครับ ส่วนหินเนี่ย ก็เดี๋ยวจะเรียนในคลิปต่อไปนะครับ มาดูก่อนนะครับว่าในการทดสอบนี้นะมันมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะทำอะไรนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับในเบื้องต้นชื่อของการทดสอบก็คือการหาความถ่วงจำเพาะนะครับ ความถ่วงจำเพาะนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกคำว่าความถ่วงจำเพาะว่า specific gravity นะครับ ส่วนการดูดซึมน้ำเนี่ยจะเรียกว่า absorption นะครับ แล้วก็ความชื้นที่ผิวก็ surface moisture นะครับ โดยเราหาค่าความถ่วงจำเพาะแล้วเนี่ยมันจะมีประโยชน์ก็คือ เรานำเอาค่าความถ่วงจำเพาะเนี่ยไปหาปริมาณ ส่วนผสม ของหินของทรายในคอนกรีตนะครับ ในคอนกรีต เพราะว่าพอเราเรียนแล้วนะครับ พอเราเรียนแล้วเนี่ยในเรื่องของในในเรื่องของคอนกรีตเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราจะเอาสัดส่วนผสม ไปออกแบบนะครับ จะเอาวัสดุต่างๆเนี่ยไปออกแบบ เป็นหินเป็นทรายนะครับ ว่าจะใช้ปริมาณมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราจะใช้ คุณสมบัติข้อนี้ก็คือความถ่วงจำเพาะนะครับของมันเนี่ยเอาไว้ใช้ในการออกแบบ ส่วนค่าการดูดซึมน้ำนะครับ ค่าการดูดซึมน้ำและความชื้นของผิวนะครับของมวลรวม พอเราออกแบบแล้วเราจะ นำเอาค่าการดูดซึมน้ำและความชื้นที่ผิวของมวลรวมเนี่ยเอาไปปรับแก้นะครับ ปริมาณของหินทรายและ น้ำเมื่อความชื้นของหินทรายเปลี่ยนไป หรือพูดง่ายๆ ถ้ามันไม่อิ่มตัวผิวแห้งนะณวันนี้เราอาจจะยังไม่รู้คำว่าอิ่มตัวผิวแห้งนะครับ เดี๋ยวเรารู้ไป เรียนรู้กันไปนะครับ อาจารย์สรุปมาให้นะครับทพของหินของทรายเนี่ยประโยชน์ของมันคือจะเอาไปหาปริมาณส่วนผสมของหินทรายในคอนกรีตตอนที่เราออกแบบส่วนผสมนะครับส่วนการดูดซึมน้ำและความชื้นจะใช้ปรับแก้ปริมาณหินทรายและน้ำในการออกแบบส่วนผสมคอนกรีต สุดท้ายแล้วเนี่ยไอตัวคุณสมบัติต่างๆที่อาจารย์บอกไปนะครับก็คือถอพหรือการดูดซึมน้ำเนี่ยมันจะเอาไปยุ่งกับการดีไซน์ไปทำ mix design ของคอนกรีตนะครับ มาดูก่อนว่าคำว่าถอพอมันคืออะไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ย นักศึกษาหรือผู้เรียนหลายคนเนี่ยก็จะสับสนระหว่างคำว่าความหนาแน่น นะครับ ถอพอ แล้วก็คำว่าหน่วยน้ำหนักนะครับซึ่งสามตัวนี้มันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนกันนะ อันดับแรกคือตรงนี้นะครับอาจารย์อยากให้รู้จักคำคำว่าความหนาแน่นก่อน ความหนาแน่นมันก็คือมวลส่วนด้วยปริมาตรนะครับส่วนถอพอเนี่ย มันก็คือความหนาแน่นก็คือตัวนี้นะครับ ของสารส่วนด้วยความหนาแน่นของน้ำที่สี่องศานะครับ เพราะฉะนั้น ความหนาแน่นของมวลของสารในหนึ่งปริมาตรนะครับ อ่ะ รู้แล้วนะความความถ่วงจำเพาะนะครับกับความหนาแน่นนะครับมันต่างกันยังไงนะครับ โดยที่ความถ่วงจำเพาะเนี่ยมันจะไม่มีหน่วยนะครับส่วนความหนาแน่นจะมีหน่วยทำไมมันไม่มีหน่วยเพราะว่าความหนาแน่นของสารนะครับมันจะเป็นหน่วยของมวลส่วนด้วยหน่วยของปริมาตรแต่ความถ่วงจำเพาะ มันถูกตัดออกไปเพราะมันเป็นความหนาแน่นของสารเหมือนกันนะครับมันเป็นความหนาแน่นเหมือนกันหน่วยมันถูกตัดออกไปมันก็จะไม่เหลือหน่วยตอนนี้เราแยกออกแล้วนะ ระหว่างความถ่วงจำเพาะแล้วก็ความหนาแน่นนะครับ มาดู วิดีโอนี้อาจารย์อยากให้ดูนะครับอาจารย์อยากให้ดูวิดีโอนี้ก่อนนะครับ จะได้รู้จักคำว่า capillary
Capillary action in an astronomer's cup. Uh, this is a simple device you can make using a couple of microscope slides, a color water,
action นะ ครับ เขา ทำการทดสอบนะครับ ทดลอง เดี๋ยว
paper clip and a rubber band.
ทดลองนะ ครับ
Uh, put two microscope slides on top of each other.
ขึ้นมา ด้วยการเอากระจก
Uh, just align the edges and along the long edges tie a rubber band.
สอง อันนะครับมาแปะ กันนะครับแล้วก็รัดด้วยหนังยาง เนาะ
Make sure the rubber band is on the edges and insert a paper clip on the other end.
แล้วก็ มีคลิปหนีบกระดาษสอดเอา ไว้ให้สองตัว
The paper clip inserted would form a nice wedge between the two slides.
นี้มันแยกกัน นะครับมันแยกกันอยู่แบบนี้นะครับลักษณะการแยกกันอยู่
This is a you know very simple device you can make, and insert this device.
แบบนี้นะครับ ก็จะมีด้าน หนึ่ง นะครับ อ่าก็จะมีด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีด้านหนึ่งที่ ติดกันนะครับกระจกแทบจะสนิทกันเลยอีกด้านหนึ่งก็ห่างออกจากกันนะครับ
In your color water. Now, as soon as you insert this device, you'll see that uh, the water level will rise along the slide and it forms a nice parabolic curve.
หลังจากนั้นก็ เอาตัวกระจกที่เรา set up แล้วเนี่ยเอาไป จุ่ม ลงไปในน้ำนะครับ เราก็จะพบว่า
When the width between the slide is smallest, the water level would rise all the way to the top, whereas
ด้านที่มันติด กันเนาะ มันน้ำมันจะถูก ดึงขึ้นไปเห็นไหมครับ
at the largest width it will stay the same level as water in the cup.
ออกไปสุด เลยนะครับ ส่วนด้านที่ มันมีความ ห่างกันเนี่ย
Now this is because the capillary action is pulling the water to the top, whereas the gravity is pulling it downwards.
น้ำจะไม่ถูกดูดขึ้นไปใน ความสูงนะ ครับ ยิ่ง แคบเท่าไหร่ นะครับจากที่เราดูนะครับ ยิ่งมันแคบเท่าไหร่นะครับ น้ำก็จะถูกดูดขึ้นไปนะครับ ได้มากเท่านั้น ไอลักษณะช่องแคบแบบเนี้ยเขาเรียกว่า capillary นะครับ capillary ก็คือ การที่มันมีช่องแคบมากๆ มันก็จะถูกถูกดูดขึ้นไปได้มากขึ้นนะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะว่ามันเกี่ยวอะไรต่อไปนะครับ
Capillary action in an astronomer's cup. Uh, this is a simple device you can make using
อ่ะ คราวนี้มาดูภาพตัด ที่อาจารย์ยกขึ้นมาตรงนี้นะครับ ที่อาจารย์ยกขึ้นมาตัวหนึ่งเนี่ย เปรียบเสมือนเม็ดทรายหนึ่งเม็ดหรือเม็ดหินหนึ่งเม็ด ในเม็ดทรายหรือเม็ดหินหนึ่งเม็ดเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยโพรงนะครับ โพรงแบบนี้นะครับ โพรงที่เราเห็นแบบนี้นะครับมันไม่เป็นโพรงต่อเนื่องออกมาที่ผิวนะครับมันไม่ได้เป็นโพรงต่อเนื่องออกมาที่ผิว แต่ ถ้าเป็นโพรงลักษณะตัวนี้นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีโพรงออกมาต่อเนื่องออกมาที่ผิวได้นะครับ ไอโพรงลักษณะต่อเนื่องออกมาที่ผิวได้เนี่ยมันจะมีลักษณะการสามารถดูดน้ำ นะครับดูดน้ำเข้าไปในตัวของมวลรวมได้ส่วนตัวที่เป็นโพรงปิดนะครับไม่มีการออกมานะครับที่ผิวเนี่ย พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นโพรงที่อยู่ภายในซึ่งโพรงแบบที่มันดูดน้ำเข้าไปได้เนี่ยเขาเรียกว่า capillary pore นะครับก็คือโพรงที่มันอย่างที่บอกนะถ้ามันมีช่องเล็กๆมันจะดูดน้ำเข้าไปในตัวได้นะครับด้วยแรงของมันนะครับ ส่วนโพรงอีกแบบหนึ่งก็คือ โพรงที่ไม่มี การต่อเนื่องออกไปข้างนอก พวกนี้ก็คือโพรงแบบ impermeable ก็คือดูดซึมน้ำเข้าไปไม่ได้นะครับก็จะมีโพรงอยู่สองรูปแบบนะครับ มาดูต่อนะครับในเรื่องของความหนาแน่นนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะ เปิด คลิปวิดีโอให้ดูนะครับจะได้เข้าใจเรื่องของความหนาแน่น
This is the example we left out in the previous video.
ตรงนี้เป็น น้ำนะครับที่
If we drop a piece of balsa wood and a metal pin of the same mass into the water,
เคลื่อนที่ อยู่ มีวัตถุ สองวัตถุนะ ครับ ซึ่งมีมวลเ ท่ากับ m เหมือนกัน
what will happen?
นะครับมีมวล
Will both of them float or will both of them sink?
เท่ากับ m เหมือนกัน
Or one stays afloat and one sinks?
อะไรที่จะลอยอะไรที่จะจม นะ
Just by intuition, we can say that the wooden block will float and the metal pin will sink.
อ่ะ มัน ตัวอ่ะเราต้องมาดูก่อนว่าอย่างแรกเนี่ยสองวัตถุเนี้ยไอ้กล่องนะครับกับตัว ตะปูนะครับไอ้กล่องเนี่ยกับตะปูเนี่ยมีน้ำหนักเท่ากันนะมีมวลเท่ากันมีมวลเท่ากัน ส่วน ปริมาตรเราดูแล้วเราก็เห็นอยู่แล้วว่ากล่องเนี่ยมันมีปริมาตรที่มากกว่านะครับ
But if they're of the same mass,
เพราะฉะนั้น
why does that happen? Shouldn't both float because of the buoyant force?
เขาเลยบอ กว่าทำไมล่ะ กล่อง มันจึงลอยนะครับ
This happens because of the difference in their densities.
แต่ ว่าไอ้ตะปูเนี่ย มันถึงจมนะครับ
But what's density?
เพราะว่ามันต่างกันด้วยความหนาแน่นนะครับ
Look at these two parking lots of the same size.
ความหนาแน่นก็เปรียบ เหมือนปริมาณ
One has three cars and the other has many cars.
การจอดรถระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาที่เราเห็น อยู่นะครับ
Which one is more dense?
ฝั่งขวาเนี่ยโอ้โหมันจะแน่นมากนะ
This one, correct? Yes. Now look at these two forests.
การจอดรถ รถเต็มเลยฝั่ง
Which one is more dense with trees?
ซ้ายเนี่ยจะ น้อย อ่าแบบ นี้
Clearly, it's this one.
ซ้ายหรือขวานะครับซ้าย
So in the same given amount of space, if there are more things,
นี่ แน่น กว่านะครับขวาไม่แน่นนะ ครับ
we say that it's denser.
ปริมาณต้นไม้ซ้ายแน่น
Density is simply the measure of how compact the mass in a substance or object is.
ขวา ไม่แน่นนะครับ
If we have to go by its scientific definition, we would say that it's mass per unit volume.
อ่ะ มาดูต่อ เพราะฉะนั้นความหนาแน่นมันจะ เท่ากับ
In short, it tells us how much mass exists in a given volume.
มวล ส่วนด้วยปริมาตรซึ่งถ้ามาดูระหว่าง เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็มสอง
The unit of density is kilogram per meter cubed.
นะครับ หน่วยมันก็จะเป็น มวลก็เป็นกิโลส่วนปริมาตร
Mass is in kilograms and volume in meter cubed.
ก็จะเป็น ลูกบาศก์ เมตรนะครับหรือ
Coming back to our example, why did the wood float and the pin sink?
เมตรกำลัง สามนะครับ
The wood floated on water because the density of the wood is lesser than the density of water.
แล้วทำไม ไอ้ กล่องไม้ตัว เนี้ยไม้เนี่ยมันถึง ลอยแล้วก็เหล็กมันถึงจม
Hence, the upthrust of water on the wood
เพราะว่านะครับ ไอ้ตัวปริมาณความหนาแน่นของไม้เนี่ยมันน้อยกว่าความหนาแน่นของน้ำนะครับ มันก็เลยเกิดแรงลอยตัวเกิดขึ้น ซึ่งแรงลอยตัวมีค่ามากกว่าน้ำหนักของไม้นะครับแรงลอยตัวมีค่า มากกว่าน้ำหนักของไม้มันก็จะทำให้วัตถุนั้นลอยตัว ขึ้นมา
is greater than the weight of the wood.
ได้นะครับ
Hence, it floated. But the density of a metal pin is more than the density of water.
อ่าแต่ส่วน ตัวตะปูนะครับตะปูนี่มี ความหนาแน่นมากกว่าน้ำ
Though it looks tiny, there's more mass per unit volume within it as compared to water.
นะครับ พอมันมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ
Hence, the upthrust of water on the pin is less than the weight of the pin.
ไอแรง ไอแรงลอยตัวนะครับ แรงลอยตัวมัน น้อยกว่าน้ำหนักน้ำหนักคือแรงนะครับ
So what can we conclude?
น้ำหนักของ
If the density of an object is lesser than the density of the liquid,
ตะปูเพราะฉะนั้น มันก็เลยจมนะครับ อันนี้ก็ คือ
then it will float.
ให้รู้จักความหนาแน่นนะ
And if the density of an object is more than the density of the liquid,
ครับ ไปก่อน อ่า รู้จักความหนาแน่นแล้วเนาะโอเค
then it will sink.
เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ ถอพอนะครับถอพอมันจะแบ่งออกเป็น บอกว่าถอพอเฉยๆเนี่ยมันยังถูกแบ่ง classify ออกเป็นสี่รูปแบบนะครับถอพอแบบแรกนะครับ ถอพอแบบที่หนึ่งคือถอพอสมบูรณ์ ถอพอสมบูรณ์หมายถึงน้ำหนักอบแห้ง อ่าเราอย่างอย่างที่เรารู้นะครับว่าอ่าถอพอเนี่ยมันคือ ความหนาแน่นของสารส่วนด้วยความหนาแน่นของน้ำที่สี่องศานะครับแต่ ตัวนี้คือถอพอสมบูรณ์ถอพอสมบูรณ์หมายความว่ามันคือความหนาแน่นของน้ำหนักอบแห้ง ส่วนด้วยปริมาตรไม่รวมช่องว่างใดๆนะครับไอ้ถอพอสมบูรณ์เนี่ยทำได้ยากที่สุดเพราะว่าเราต้องเอา ส่วนที่ไม่เป็นช่องว่างออกไปจากวัตถุตัวนั้นนะครับโดยส่วนมากเราก็จะทำด้วยการบดการหลอมซึ่งมันเป็นอะไรที่ทำได้ยากนะครับด้วย วิธีการทำได้ยากนะครับ ส่วนถอพอตัวต่อมาก็คือถอพอแท้นะครับ ถอพอแท้นี่คือน้ำหนักอบแห้งส่วนด้วยปริมาตรไม่รวมช่องว่างที่น้ำผ่านเข้าออกได้นะครับ ถอพอแห้งนะครับอันที่สามคือถอพอแห้งคือน้ำหนักอบแห้งส่วนด้วยปริมาตรรวมช่องว่างที่น้ำผ่านเข้าออกได้ สองตัวนี้คล้ายๆกันแต่จะต่างกันที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ชี้ให้เห็น ก็คือปริมาตรไม่รวมช่องว่างแต่ไอตัวถอพอแห้งคือปริมาตรรวมช่องว่างนะครับ ไอการหาปริมาตรแบบรวมช่องว่างเนี่ยมันหาง่ายนะครับอย่างเช่น เรามีกล่องอยู่ใบหนึ่งแบบนี้นะครับ มีกล่องอยู่ใบหนึ่ง หรือคอนกรีตอยู่ก้อนหนึ่งนะครับในคอนกรีตเนี่ยมี มีรูอะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่เราสามารถหาปริมาตรมันได้ด้วยการวัดขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงมันก็จะออกมาเป็นปริมาตรที่รวมช่องว่าง นะครับ ส่วนถอพออิ่มตัวผิวแห้งนะครับมันจะต่างกันจาก น้ำหนักของมันจะมันจะต่างกันที่ตรงน้ำหนักนะครับน้ำหนักของถอพออิ่มตัวผิวแห้งเนี่ยมันจะใช้น้ำหนักที่ เอส เอส ดี เราอาจจะยังไม่เข้าใจคำว่า เอส เอส ดี นะครับ เอส เอส ดี ก็คือ Saturated Surface Dry ก็คืออิ่มตัวผิวแห้งแต่เดี๋ยวอาจารย์จะไปอธิบายในสไลด์ต่อไปนะครับให้รู้ก่อนว่าถอพอเนี่ย มันคือ ความหนาแน่นของสารส่วนด้วยความหนาแน่นของน้ำที่สี่องศา นะครับแล้วก็ ความหนาแน่นของสารมันก็คือมวลส่วนด้วยปริมาตรนะครับแล้วก็แบ่งถอพอออกเป็นสี่รูปแบบนะครับสี่ สี่ สี่ประเภทนะครับ ตามสไลด์นี้นะอ่าต่อไปนะครับ อย่างที่บอกเราจะต้องเข้ามาเข้าใจถึง ตัวที่เรียกว่า สถานะความชื้นในมวลรวมให้ได้ก่อนนะครับว่าสถานะความชื้นในมวลรวมเนี่ยมันมันมีกี่รูปแบบนะครับซึ่งตรงนี้อาจารย์จะยกมาให้ดูนะครับแล้วก็จะได้เห็นภาพด้วยนะครับจริงๆแล้วมันมีสี่รูปแบบนะอันนี้เป็นรูปแบบที่ หนึ่งอ่ายังมีมีอีกรูปหนึ่งนะเดี๋ยวอาจารย์จะกลับมาตรงรูปนี้รูปแบบของสถานะความชื้นจะจะอยู่สี่รูปแบบนี้นะครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมานะครับอ่ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ทำไมเราจะต้องรู้จักสถานะความชื้นของมวลรวมนะครับ ก็คือ หนึ่ง ในการคำนวณในงานคอนกรีตนะครับ โดยทั่วไปเราจะถือว่ามวลรวมไม่ว่าจะเป็นหินหรือทรายนะครับ จะอยู่ในสภาพอิ่มตัวผิวแห้งนะครับ saturated surface dry นะครับ หรือ เอส เอส ดี นั่นเองนะครับ อ่า แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องเข้าใจว่า เอส เอส ดี มันคืออะไรนะครับ แล้วทำไมต้องคำนวณคอนกรีตด้วย เอส เอส ดี เนื่องจากน้ำที่ถูกกักอยู่ในช่องว่างมวลรวม เราจะถือว่าไม่มีส่วนในการกระทำในการทำปฏิกิริยากับปูนซีเมนต์ อันนี้คือสมมุติฐานนะ จริงๆแล้วมันอาจจะมีบางส่วน ซึ่งอาจจะไม่เยอะมากนะครับ ที่ทำปฏิกิริยากับปูนซีเมนต์ แต่ถ้าที่ผิวมีน้ำนะครับ แบบรูปตรงนี้นะครับ ที่ผิวเนี่ยมันมีน้ำเกินออกมาเนี่ย ไอ้น้ำที่เกินเนี่ยเขาจะเรียกว่า free water นะครับ จะถือว่าเป็นน้ำพวกนี้มันมีส่วนต่อการทำปฏิกิริยากับปูนซีเมนต์นะครับ น้ำที่อยู่ในมวลรวม เอส เอส ดี จึงถือว่าเป็นส่วนของมวลรวมไม่ได้เกี่ยวกับการทำปฏิกิริยา อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสถานะทั้งสี่นะครับ สถานะของมวลรวม สถานะความชื้นนะ อ่า มันก็จะมีสภาพความชื้นแบ่งออกเป็นสี่รูปแบบนะครับ แบบแรกก็คือแบบอบแห้งนะครับ อบแห้งก็คือลักษณะนี้ที่หนึ่ง คือไม่มีความชื้นหรือไม่มีน้ำอยู่เลยในมวลรวมนะครับ นี่คือแบบอบแห้งนะ อ่า แล้วมันจะแห้งได้ยังไง มันแห้งด้วยการอบ เพราะฉะนั้นอบแห้ง oven dry oven มันแปลว่าเตาเตาอบนะครับ ก็จะอยู่ในสภาวะถูกอบ สภา สภาพที่สองก็คือสภาพแห้งในอากาศหรือ air dry นะครับ คือสภาพที่มวลรวมผิวแห้ง ผิวอ่ะมันแห้งนะครับ โดยที่แห้งลงไปถึงเนื้อข้างในด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นในรูปนะครับ แห้งเข้าไปถึงภายในด้วยส่วนหนึ่ง แต่ข้างในมันจะมีน้ำบางส่วนอยู่นะครับ จะมีน้ำบางส่วนอยู่ ก็สภาวะตรงนี้ก็คือสภาวะในธรรมชาติในวันที่อากาศแห้งนะครับ แล้วมวลรวมของเราก็ถูกตากแดดหรืออยู่ในอากาศอยู่แล้ว ผิวแห้งหมดเลยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นสภาวะจริงนะครับที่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 เป็นอยู่นะครับ ส่วนสภาวะที่สำคัญที่อยากให้เราจำได้ก็คือสภาวะอิ่มตัวผิวแห้งนะครับ เราจะเห็นถ้าเราดูจากในรูปนะครับ เราจะเห็นว่าตัวมวลรวมของเราเนี่ยจะอิ่มไปด้วยน้ำนะครับ จะเต็มไปด้วยน้ำ แต่ที่ผิวเนี่ยยังแห้งอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสภาวะที่มวลรวมผิวแห้งแต่เต็มไปด้วยน้ำในช่องว่างนะครับ ตรงนี้แหละที่เรียกว่าสภาวะอิ่มตัวผิวแห้งนะครับ ส่วนสภาพสภาพสุดท้ายนะครับ ก็คือสภาพเปียกนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นสภาพหนึ่งที่อยู่ใน หน้างานจริงๆในสนามจริงๆนะครับไอสภาวะสภาพแบบนี้นะครับคือสภาพที่มวลรวมเนี่ยผิวเปียกแล้วก็มีน้ำอยู่ในช่องว่างเต็มไปด้วยนะครับไอ้น้ำส่วนเกินนี่แหละจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเอามาพิจารณาใน ในอนาคตถ้าเราเอาไปทำงานนะครับว่า ทรายเราเปียกหรือหินเราเปียกหรือเปล่ากับชุดที่เป็น air dry เนี่ยก็คือชุดที่เราจะต้องเอาไปพิจารณานะครับ ไปต่อนะครับ อาจารย์ยกมาให้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับระหว่าง แบบอบแห้งแห้งในอากาศอิ่มตัวผิวแห้งแล้วก็เปียกนะครับ ให้รู้จักค่าของการดูดซึมน้ำนะครับ ค่าของการดูดซึมน้ำของมันมันจะอยู่ตั้งแต่ น้ำที่อยู่ในโพรงพวกนี้นะครับในโพรงของอิ่มตัวผิวแห้งเนี่ยน้ำที่อยู่ในโพรงพวกนี้นะครับ มันคือการได้จากการเอาน้ำหนักของอิ่มตัวผิวแห้ง ลบด้วยน้ำหนักอบแห้งนะครับ มันก็คือช่วงระหว่างนี้นะครับที่แสดงนะครับ ไอ้ค่าตรงนี้เนี่ยคือค่าการดูดซึมน้ำก็หมายถึงค่าที่น้ำสามารถบรรจุเข้าไปอยู่ในมวลรวมได้นั่นเอง เราวิธีการหาก็ง่ายๆไม่มีอะไรคือ ทำให้ มวลรวมของเราอิ่มตัวผิวแห้งแล้วก็ชั่งน้ำหนัก อ่า แล้วก็เอามวลรวมของเราไปอบให้แห้งไม่ให้มีน้ำเหลืออยู่ เอาค่าสองค่าแล้วก็เอาไปชั่งน้ำหนักนะครับแล้วก็เอาค่าสองค่านี้ลบกัน จะได้ค่าปริมาณน้ำที่อยู่นะครับค่าปริมาณน้ำที่อยู่นั่นคือค่าการดูดซึมน้ำนะครับค่าการดูดซึมน้ำ เราสามารถทำเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับด้วยการอย่างที่อาจารย์บอกว่าเอาน้ำหนักอบแห้งคือตัวนี้ ลบด้วยน้ำหนัก อิ่มตัวผิวแห้ง หารด้วยน้ำหนักอบแห้งให้ตัวอบแห้งเป็นร้อยนะครับ เป็นร้อยนะครับหารมันแล้วก็คูณด้วยร้อยมันจะกลายเป็นเปอร์เซ็นต์การดูดซึมน้ำออกมา วัสดุวัตถุ วัสดุที่ใช้ หรือวัสดุ ทั้งโลกนี้นะครับในการหาค่าความชื้นหาแบบนี้นะครับ โดยพื้นฐานหาแบบนี้ทั้งหมดนะครับหาปริมาณความชื้น หาค่าการดูดซึมน้ำหาแบบนี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามคอนกรีตไม้ หรือวัสดุอื่นๆก็ตามนะครับหาด้วยวิธีนี้ นะครับแต่อาจจะ ถ้าเกิดมันมีขนาดเล็กมากหรือมีขนาดใหญ่มากเนี่ยเครื่องมืออาจจะคนละรูปแบบนะครับแต่โดยทั่วไปก็ทำแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูคำว่าการดูดซึมจริงนะครับการดูดซึมจริงกับความชื้นที่ผิวนะครับ การดูดซึมจริง โดย โดยเบื้องต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอลบที่เขียนไปก่อนนะครับ โดยการทำงานจริงๆเนี่ย ปริมาณน้ำเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะแบบแห้งในอากาศหรือแบบเปียกมีอยู่สองรูปแบบนะครับที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆการเกิดการอบแห้งกับอิ่มตัวผิวแห้งเนี่ย มักจะเกิดในห้องแลบนะครับการเกิดการใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะเป็นแบบแห้งในอากาศแล้วก็แบบเปียกสองแบบนี้นะครับ เจออิ่มตัวผิวแห้งเนี่ยก็ คือจังหวะฟุกจริงๆหรือโชคดีจริงๆนะครับ คงจะไม่ไม่ค่อยเจอหรอกนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเราเวลาเราจะเอา ทรายหรือเอาหินที่เอาไปใช้งานจริงๆอ่ะเราก็ต้องมาดูว่า มันตัวมันเองอ่ะมันยังจะดูดน้ำเข้าไปอยู่หรือเปล่าถ้ามันยังจะดูดน้ำเข้าไปอีกเขาจะเรียกว่าการดูดซึม จริงที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดตัวมันเองเนี่ยมันมีความชื้นที่ผิวนะครับเขาจะเรียกว่า ปริมาณความชื้นที่ผิวไอ้ตรงเนี้ยเราจะได้เอามาหักลบถ้ามันแห้งในอากาศมากนะครับเวลาเราทำงานนะ มวลรวมของเราแห้งมากเราก็อาจจะต้องเติมน้ำลงไปในส่วนผสมหรือถ้าเกิดมวลรวมของเราเปียกอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องหาความชื้นที่ผิวออกมาเพื่อที่จะหักลบปริมาณน้ำตรงนี้ออก นะครับเราก็จะได้ไปลดปริมาณน้ำที่จะเอาไปใช้ในส่วนผสมได้นะครับแบบนั้น อ่าอันนี้คือ วิธีการ หานะครับแล้วก็ สร้างความเข้าใจระหว่างคำว่าค่าการดูดซึมน้ำ การดูดซึมจริงแล้วก็ความชื้นที่ผิวนะครับ อ่ะ อ่ะทีนี้มาดู ในการทดสอบเนี่ยเราจะต้องใช้ทรายที่ อิ่มตัวผิวแห้งนะครับแล้วแล้วเราทำยังไงนะมาดูวิธีการเตรียม ทรายนะครับให้เป็น เอส เอส ดี นะครับ อาจารย์ก็จะหยุดคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะไป คุยเรื่องการเตรียมทรายในคลิปต่อไปนะครับ